สวัสดีครับ อันนี้อันนี้กลุ่มเดิมนะครับ ก็อันนี้มาส่ง ตัวเต็มนะครับ อ่า ก็ในมาดูในส่วนของแอป blynk ก่อนนะครับ ก็คืออ่าเอาอะไรนะ อ่าผมใช้อ่า label นะครับ label value นะเนี่ยนะ label หนึ่ง label สอง label สามนะครับ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยวนี่เกี่ยว อ่า label หนึ่งสองสามก็ตั้งเป็นขา visual pin นะครับเนาะขา visual pin วี หนึ่ง นะครับ สำหรับอ่า latitude นะครับ longitude เป็น วี สอง นะครับ แล้วก็ char เป็น วี สาม นะครับ ส่วน map เนี่ย map ให้เลือกเป็น วี สี่ นะครับ widget map เนาะเลือกเป็น วี สี่ แล้วก็อ่าเอา เอา show my location เป็น no ด้วยนะครับ ตั้งตามผมนี่เลยนะครับ อันนี้มันก็จะโชว์ ที่ตำแหน่งของเราเนาะตอนนี้ตามนี้เลยนะครับ โรงเรียนสรรพศักดิ์วิทยานะครับ ตรงนี้ ทีนี้มาอธิบายนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะและจุดลองจุด ส่วนคำว่า char เนี่ย char นี่หมายถึงการ checksum ของของบอร์ด GPS ของเรานะครับ ว่ามันส่งข้อมูลให้กับเราเนี่ยกี่ตัวอักษรแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต่อสายผิดเนี่ย ไอ้เลขตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่านะครับ ตามนี้เลยนะครับ เลขคำว่า char เนี่ยมันจะต้องขึ้นตลอดนะครับ ถ้าต่อผิดก็ไม่ขึ้น GPS เสียก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ต้องเช็คให้ดีเนาะ อ่าแล้วก็ สมมุติว่าถ้าทางนั้นไม่มีจอเนี่ย ก็ให้เปิด Serial Monitor นะครับ ก็คือ ก็คืออ่า ผมจะมีเอกสารให้นะคือมีโค้ดโปรแกรมนะครับ มี library มีการต่อสายนะครับ ขั้นแรกเนี่ยก็ให้ลง library ก่อนนะครับ ก็คือก็ไปไว้ที่ my document Arduino แล้วก็ folder library นะครับ ก็ไปวางในนั้นเนาะ ถ้ามีอันเก่าเนี่ยให้ลบทิ้งด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากลบก็ให้ก๊อปอันที่มีอยู่ไปไว้ที่อื่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องลบทิ้งนะครับ แล้วก็ ให้ใช้ของผมเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการอัปโหลดลงบอร์ดเนี่ย ก็ก็มีอะไรนะผมใช้ อี เอส พี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ เนาะ ส่วนบอร์ดผมเลือกเป็น วี มอส ดี หนึ่ง mini ส่วนทางนั้นเป็นบอร์ดอะไรก็ไปเลือกเองนะครับ บอร์ด อี เอส พี เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ใช้ร่วมกันได้หมดใช้โค้ดโปรแกรมเดียวกันได้หมดนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เอ่อ อะไร อ่ะลงโปรแกรมเสร็จแล้วก็อัพโค้ดนะครับ อัพโค้ดแล้วก็ต่อสายเนาะก็เปิดเอกสารการต่อสายนั่นแหละนะครับ ถ้ามีจอก็เอาจอมาใส่นะครับ ส่วน GPS เนี่ย มันต่อง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็คือ วี ซี ซี เนี่ยให้ต่อ สามจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็กาวต่อกาวนะครับ แล้วก็ขา ที เอ็กซ์ ของบอร์ด GPS เนี่ย ให้ต่อขา ดี ห้า นะครับ ของบอร์ด Wi-Fi อันนี้จะมีเขียนบอกในเอกสารอยู่แล้วนะครับ ตามนี้เนาะ ส่วนโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะ คือมันจะมีแก้อยู่สามอย่างนะครับ มีโทเค็นเนาะ แล้วก็มีชื่อเสา Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะมีอีกนิดนึงคือ GPS baud rate นะครับ ก็คือตอนเนี้ย ไอตัวเนี้ยปกติส่วนใหญ่นะ GPS หลายๆตัวเนี่ย มันจะใช้ เก้าพันหกร้อย นะครับ เนาะ แต่ก็มีบางตัวเหมือนกันที่ใช้ สี่พันแปดร้อย นะครับ แล้วแต่ร้านไหนไปซื้อร้านไหนมาของจริงของปลอมนะครับ มันมีเนาะ ถ้าเกิดถ้าหากว่าเรามีชาเข้ามาตัวเลขวิ่งละ แต่พิกัดไม่ได้สักทีพิกัดเพี้ยนพิกัดอะไรเนี่ย ก็อาจจะลองเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น สี่พันแปดร้อย ดูนะครับ เนาะ แต่ในความเป็นจริงถ้าเรารับค่ามา มันได้พิกัดอะพิกัดมันจะต้องถูกต้องนะครับ มันจะไม่มีทางไปประเทศอื่นแน่นอนนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่า เราไปบวกลบคูณหารในโค้ดนะครับ โค้ดผิด เนาะ แต่ผมมองว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย น่าจะผิดที่โค้ดนะครับ เนาะเพราะว่าเราได้พิกัดมาแล้วเนาะ อ่าก็ตามนี้นะครับ สรุปนะครับก็คือเวลาต่อสายเสร็จเนี่ย ตัวเลขเนี้ยจะต้องวิ่งนะครับ จะถือว่าเราต่อถูกเนาะ แล้วโมดูล GPS เนี่ย เวลามันได้พิกัดแล้วเนี่ย มันจะกระพริบนะครับ มันจะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเนาะ จะมีไฟกระพริบ ถ้าไม่ได้พิกัดสักทีเนี่ย ให้ไปเล่นในที่โล่งนะครับ มันจะได้พิกัดไวนะครับ ถ้าเล่นในบ้านเนี่ย โอกาสที่จะ ได้พิกัดเนี่ย มันจะน้อยนะครับ ก็มีอะไรนะครับ ก็ให้ลองทำตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับตามนี้